ขออนุญาตนะ
เสียหยังกะเฮ็ดเด้อ ผู้รุ่นขี่สิยอดแล้ว
คือบางเทื่อครับ คือ ผมบอกตรงๆว่าชีวิตผมมันผูกติดกับการทำงานมาตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีเราก็บ่เคยได้ บ่เคยได้เป็นวัยรุ่น แล้วก็ไม่เคยแบบ บ่เคย บอกตรงๆก็คือบ่เคย take care ผู้ใดแล้วก็ไม่เคยเข้าใจความรู้สึกแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็รู้แล้วว่า แต่ พี่ก็ พี่ก็รักหนูตั้งแต่ ปีห้าเก้า
ปีไหน ปีไหนนะปีไหนนะ
อ้ายฮักเจ้าตั้งแต่ก่อนเจ้าฮักอ้ายอีก
เจ็ดปีผู้ได้เรียนอะไรแอนอรดี
เอาเจ็ดปีแล้วอีหลี แต่ว่าก็แบบ
เจ็ดปีแล้วเราหักเจ้ามันอ่ะนะ
แต่ว่าก็ได้แบบซ่อมบึงซ่อมบึง
แอมหัก แอมหักห่างๆเนาะพอเนาะ
เส้นทางของเพิ่นแม่นครับ แล้วก็มีโอกาสได้เจอกันบ่อยบ่อยขึ้น พี่ก็เลยบอกว่า วันนี้เราเป็นแฟนกัน ไหม